โอเคครับผมสวัสดีกันเสาร์นี้ครับมื้อนี้วันที่สิบเก้าครับ สิบเก้ากันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับหลังจากที่มื้อเช้ามาเบิ่งนะครับแต่ไปสั่งย่างมาแล้วนะครับผ้าเขียวให้เพิ่นหยิบให้นำนะครับตามที่เห็นเลยครับสามม้วนครับจากด้านหน้าฮอด มองทั้งดากมันนะครับทั้งพูนครับบ่ได้ต่อเลยครับยาวอย่างเดียวครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับก็ต้องปล่อยให้มันไปออกกันอยู่หม่องนั้นนะครับถ้าเฮาเฮ็ดสั้นๆปลามันสิตายมันสิเละนะครับก็เลยปล่อยให้มันยาวลงไป ตามที่เห็นครับน้ำก็ยังไหลแห้งอยู่ นี่ครับ เป็นแบบนี้ นี่โอ้อันนี้คือน้ำใหม่ครับสังเกตจากสีคือโอวัลตินครับอันนี้คือคือน้ำที่มันไหลลงมาจากภูเขา นะครับ หลายๆคนก็บอกว่าเฮ็ดแบบนี้มันสิสูญพันธุ์บ่นะครับอันนี้หมองเดียวนะครับหมองเดียวที่เฮาเฮ็ดตรงที่มันไหลลงไปทางพุ่นนะครับที่นี่เฮาสิไปเบิ่งอีกหมองนึงที่ ที่เฮาบ่ได้ใส่ตรงมันล้นนะครับ พุ่นเลยครับทั้งพุ่นเห็นบ่ครับ ก็เป็นสาเหตุอันย้อนว่าเป็นหยังจังมันบ่สูญพันธุ์นะครับนี่หมองนี้มันก็ไหลมาได้ นะครับบ่ได้หมายความว่าเฮาสิใส่ซุหม่องนะครับ เห็นบ่ครับนี่ ทางนี้ก็ไหลหล่นทิ่มไปเรื่อยๆครับปลามันก็ออกไปเรื่อยๆไปอยู่ตามสาตามหยังนะครับ คันผู้ใดโลกสวยก็ คันบ่แม่นคนอีสานอีหลีก็คือสิบ่เข้าใจนะครับว่าเป็นจังไดคันอยู่แต่ในห้องวิชาการแล้วก็ไป ถ้าเบิ่งแต่เว้าว่าจังซั่นจังซี่มันก็บ่ฮู้นะครับคันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กินนะครับเห็นบ่ครับน้ำมันหล่นออกมานี่ปลามันก็ไป นะครับแต่ว่าหม่องนั้นก็เป็นเพียงแค่หม่องหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เฮาสิเฮ็ดใส่หาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ครับมันหล่นมาได้แถวนี้เห็นบ่นี่เป็นจังไดนี่ ปลามันก็แล่นเต็มอยู่ได้ครับนี่ โซนนี้แหละครับ พูดเลยครับหม่องที่เฮาใส่ตรงหม่องนั้น ก็ถืออยู่นะครับ ปีนี้น้ำท่วมมานะครับปลาก็บ่ทันใหญ่ปานใด นะครับก็มองปล่อยก็ปล่อยไปอยู่นะครับคันตัวใดตัวน้อยๆอีหลีเฮาก็ปล่อยลงคลองนะครับ เอาแต่ตัวใหญ่ๆมัน พามาเบิ่งนะครับ พ่วมใส่แล้วนะครับเดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาเบิ่งกันนะครับ เป็นประมาณนี้เลยครับ ที่บ่สิดึงขึ้นมาเบิ่งกันว่า เดี๋ยวสิถามน้องเขยก่อน สิดึงขึ้นมาเบิ่งบ่นะครับ ดึงขึ้นมาดูไหมพี่ ดึงขึ้นมาดูหน่อยไหม อ่าลองเบิ่งเนาะเอาไปปลดเสือกเบิ่งปลดเสือกก็ลองดึงเบิ่งมันสิถือบ่ ถ้าเบิ่งนะครับ นู่นครับวิธีการก็เอาบ่กันยากนะครับก็ไปปลดหม่องนั้นออกนะครับปลดหม่องนั้นออกแล้วก็มาดึงขึ้นเลยครับบัดนี้ เอาวิธีการเอาบ่ยากนะครับ เดี๋ยววางแผนได้ เฮ็ดไว้ดีเลยครับผมนี่ น้ำไหลแบบนี้เลยครับนี่ ไหลลงตรง ขึ้นแล้วครับ อ่าทีนี้ก็ดึงขึ้นมาหม่องนี้ครับ บ่ต้องลงนะครับดึงเลยเออดึงขึ้นมา นั่นแหละครับ ดึงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถ้าโตบ่ขยายปานใดครับที่นี่ ดึงดึงมาเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ นั่นนั่น ข้างล่างดึงขึ้นมาด้วยบี โอเคครับผมดึงแบบนั้นเลยครับ โอเคแล้วก็ดึงไล่ไปเรื่อยๆครับ อ่าถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งครับที่เป็นยังไงครับที่ฮอด ส่วนมันเดี๋ยวเรามาเบิ้งกันอีกทีนึงนะครับ ลากขึ้นมานะครับวิธีการก็เป็นแบบนี้นะครับลากขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับลากขึ้นมาลากขึ้นมา ซุปีนี่มีตัวใหญ่ครับเพราะว่า น้ำมาเร็วแต่ว่าปีนี้นี่มามาน้อยครับมาช้า แต่ก็พอมีกินอยู่ครับเพราะว่าเทิงๆนี่เป็นภูเขานะครับ พอเป็นภูเขาแล้วมันก็มีหม่องพักปลานะครับ
เต็มเลยอ่ะ
ถือบ่ถือบ่
ถูกครับ
ถืออยู่เนาะ
เต็มเลยตุ๊กแป๊บตุ๊กแป๊บเต็มเลย
สะบัดสะบัดบี้สะบัดสะบัดลงเออนั่นละนั่นละ ปีนี้เขามีผู้ซอยนะครับ น้องเขยใหม่ครับน้องเขยใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเรานะฮะ น้องเขยใหม่ครับ ถ้ามือใดผมบ่ได้มาย่ามก็ไปเบิ่งได้นะครับตามช่องพ่อนรงค์ศรีงามครับ
ครับ
มีคนมาเบิ่งมาเฝ้าให้ผมแล้วนะครับปีนี้สบายใจได้ไปโรงเรียนก็มีคนมาเบิ่งโอ้ถึงแล้วตัวนั้นครับนั่น
อืม
ใส่ใส่ตัวใหญ่บ่ ใส่ทีมไปแป๊บเดียวเองนอนโอ้บ่น้อยได้บี้นี่
นิดเดียวเอง
อืม
เยอะมากเลย
เบิ่งที่แหละครับนี่ ใส่แบบแป๊บเดียวครับนี่ปลาเข็งนี่พอท่านเดี๋ยวออกเลยครับ
นี่พี่มันยังไม่หมดเลยอยู่กองอยู่
ใส่อยู่หม่องใด หัวทั้งพี่อีกอืม อันนี้คือคือเอามาให้เห็นนะเบิ่งครับ
อืม
เฮาใส่เฮาใส่นี่ถึงสิบนาทียังนี่
ย่างเลยครับ
พ่มพ่มพ่มแต่เอาไปมัดป้ายไว้เนาะ
ครับผม
แล้วก็เอาขึ้นมาเลยเห็นบ่นี่ นี่ครับ
ได้แล้วต้มหนึ่ง
โอ้ได้แล้วครับนี่ ทอดน้ำเลยครับนี่
โอ้
กับตัวใหญ่เนี่ยอยู่ได้ครับนี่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 
ทอดกรอบๆโอ
นี่ครับปลาเข็งนี่โอ้ตัวใหญ่ก็มีได้ครับนี่
้
ทอดกรอบๆกินครับตำบักหุ่งครับ
นะ
นี่มีแต่ปลาเข็งอ้อยต่อยเลยครับนี่โอ้ปลาขาวก็มีได้นี่ หลายอยู่หลายอยู่ เอาถุงใส่เลยบอบบี้ ใส่ถุงปุ๋ยเลยวะ
มีถุงไหมอ่ะเอาไปเลย
อ่าเดี๋ยวหาถุงปุ๋ยใส่แป๊บนึงแป๊บนึง
นุ่มๆเอาเอานั่นมาให้ให้
นี่แหละครับแป๊บเดียวบ่ถึงสิบนาทีนะครับ จับปากถุง ได้บ่ เป็นจังได จับเอาเลยก็ได้บี้เปิดออกเปิดออกแล้วก็จับใส่ดีกว่าง่ายกว่า
นั่นหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง เทให้ปากเล็กๆก็ได้เนี่ยมันเป็น
จับจับเอาเลยดีกว่าหรือยังไงเอาเท่ๆเลยบ่
ลูกค่ะ
โอ้เดี๋ยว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 
เออ <laughs>
อ่า
ทำเป็นปากเล็กๆ
เดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับลูกเอาจับทางนี้ก่อน นะ
โอ้
บ่เดี๋ยวคู่แม่นะครับอาชีทุลักทุเลในจังหน่อยหนึง
เอานะ
เอาเลย ไหลลงมาเลยครับ แป๊บเดียวครับนี่ มันถึงสิบนาทีอยู่
โอ้จับถุงดีๆโอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงไอเปิดผ้าถุงให้มันใหญ่ขึ้น ปล่อยปล่อยผ้าถุงให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะเออแบบนั้นแหละ
อ่า เดี๋ยวไปมีไป อ้าวอีก
อ้าวอีกอ้าวอีกเออนั่นแหละนั่นแหละ
ลงฝามันไม่ออก
นี่เหมือนยัง
โอเค
เหมือนแล้วบ่
เหลือตัวหน่อยนึง
อ่าตัวหน่อยก็ปล่อยมันไปก็ได้
เห็นไหม
นี่ครับได้แล้วครับนี่
อืม
อ้าวพอได้ทอดอยู่ได้ครับนี่ นี่ครับ
เดียว
อืม คืออยู่ครับคืออยู่ โอเคครับผมนี่นะครับ
ขนาดสิบนาทีผมบอกฮอดสิบนาทีนี่
อืม นี่นะครับ
กันชั่วโมง
เอา
ไปไปตกปลาตั้งกี่ชั่วโมง
นึงเลย ใช่
ต้นหน่อยๆแบบนี้ก็โยนลงน้ำนะครับโยนลงไปคุณ
โอ้เผื่อโลกสวยเลย
มัดไปที่เขาครับ โอเคครับเดี๋ยวทำมาเบิ่งกันมือแรงมาเป็นจังไดนะครับอันนี้ก็คือทดสอบเป็นว่าครับนี่
ทดสอบครับ
ทดสอบเนาะบ่ถึงสิบนาทีเนาะ
ครับ
เห็นบ่ครับคันนาน้ำเป็นจังซี่เลยครับ
บ๊ายบาย
ใส่ตรงกันแหละครับ โอเคครับสวัสดีครับผมมือแรงมาเบิ่งกันใหม่ครับ น้ำไหลแห้งครับนี่
น่าสน
งูป้ากำลังลงมาเรื่อยๆอยู่พี่
มาเยอะเลย
เลียนเลียนมาเรื่อยๆอยู่
มันกระโดด